สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan Club เป๊ป GUARDIOLA ยกย่องเควิน เดอบรอยน์ที่น่าเหลือเชื่อ เป๊ป GUARDIOLA ประเมินผลของเควิน เดอบรอยน์ตั้งแต่เข้าร่วมสโมสรในวันนี้ในปี สองพันสิบห้า ที่ Manchester City หลังจากการย้ายจากโวล์ฟบวกไปยังเอติฮัดสเตเดียม มิดฟิลด์รายนี้ลงเล่นไปทั้งหมด สามร้อยสิบสอง นัด และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ สมัย โดยทำไป แปดสิบเจ็ด ประตูและ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แอสซิสต์ที่น่าประทับใจ เควิน เดอบรอยน์ยังคงคว้ารางวัลต่างๆ มากมายในขณะที่อยู่กับซิตี้ รวมถึงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ สอง ครั้ง หลังจากสนุกกับการทำประตูได้ดีที่สุดตลอดการคว้าแชมป์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นักเตะชาวเบลเยียมก็ทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้ โดยทำได้ หนึ่ง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์จาก สี่ เกมแรกที่ลงเล่น และเป๊ป GUARDIOLA ได้อธิบายต่อไปว่าทำไมเควิน เดอบรอยน์ยังคงเป็นบุคคลสำคัญที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ หลังจากถูกถามเกี่ยวกับกองกลางในงานแถลงข่าวก่อนการแข่งขัน มันเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีจริงๆสำหรับซิตี้ เจ็ด ปีเป็นเวลาที่ยาวนาน เขาทำได้ยอดเยี่ยมตั้งแต่นั้นมา GUARDIOLA สะท้อนให้เห็นก่อนเกมพรีเมียร์ลีกของเรากับ Nottingham Forest ก่อนหน้านี้เขาอยู่ที่เยอรมัน ฉันเห็นเขาตอนที่เขาอยู่ที่โวล์ฟบวกตอนที่ฉันอยู่บาเยิร์น ผมรู้สึกประทับใจในการเล่นของเขา ถ้าคุณเปิดทีวีคุณจะเห็นว่าเขาเล่นกันอย่างไร คุณสามารถกำหนดเควินได้อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับวิธีการเล่นของเขา ไม่จำเป็นต้องพูดถึงพรสวรรค์ที่น่าทึ่งของเขา รวมถึงจรรยาบรรณในการทำงาน ความมุ่งมั่นของเขาที่มีต่อสโมสรและเพื่อนร่วมทีม เขาเป็นรองกัปตันไม่ต้องสงสัยเลยนักเตะประเภทนี้เก่งเกินไปที่คุณต้องดู ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูด เควินเป็นยังไงบ้าง ดูพวกเขาเล่นเกมสิ แล้วคุณจะพบมัน ซิตี้ยินดีต้อนรับ Nottingham Forest สู่เอติฮัดสเตเดียมในวันพุธที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ในขณะที่เราตั้งเป้าที่จะเริ่มต้นด้วยการไม่แพ้ใครในฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ทีมของสตีฟ คูเปอร์ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าในการหวนคืนสู่ลีกสูงสุดโดยมีสแปนหน้าใหม่ผ่านเข้าประตูมาแล้ว และ GUARDIOLA เชื่อว่าการเสริมตัวผู้เล่นรวมถึงการเซ็นสัญญายืมตัวของลีนานโลดี้กองหลังจากแอตเลติโกมาดริดและผู้รักษาประตูอย่างดีนเฮนเดอร์สันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาล เขาพูดถึงธุรกิจช่วงซัมเมอร์ของพวกเขา มันแสดงให้เห็นมากมาย มันแสดงให้เห็นว่าสโมสรต้องการเป็นอะไร ฉันค่อนข้างแน่ใจว่านั่นหมายความว่าพวกเขาต้องการอยู่ในพรีเมียร์ลีกเป็นเวลาหลายปี มันเป็นสโมสรประวัติศาสตร์ไม่ต้องสงสัยเลย เป็นเวลาหลายปีที่มันไม่ได้อยู่ที่นั่น เป็นทีมใหม่ที่มีสไตล์คล้ายกับฤดูกาลที่แล้ว มันเป็นในเกมในบ้านกับคนของเรา พยายามทำเกมให้ดี ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และกดไลค์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ